นายกหนูยืนยันจะยุบสภาภายใน 4 เดือน เมื่อเวลา 22 นาฬิกาของเมื่อวานนี้ค่ะ 24 กันยายน 2568 นายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย แถลงผลการประชุมครม.นัดพิเศษว่าที่ประชุมเห็นชอบร่างนโยบายรัฐบาลที่จะนำไปแถลงต่อรัฐสภา โดยเน้นแก้ปัญหาเร่งด่วน 4 ด้าน ได้แก่ 1. เศรษฐกิจ ลดค่าครองชีพประชาชนด้วยโครงการคนละครึ่ง 2. ความมั่นคง แก้ปัญหากรณีพิพาทไทยกัมพูชาด้วยมาตรการทางการทูตควบคู่มาตรการทางทหาร 3. ภัยพิบัติ เร่งพัฒนาระบบเตือนภัยและมาตรการช่วยเหลือประชาชน และ 4. ภัยสังคม ปราบปรามขบวนการค้ายาเสพติด การพนัน สแกมเมอร์ และดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องอย่างเด็ดขาด ทั้งนี้นายอนุทินค่ะยืนยันว่าจะยุบสภาภายใน 4 เดือน หลังแถลงนโยบายรัฐบาลต่อรัฐสภา เพื่อคืนอำนาจให้ประชาชนให้ได้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งภายในเดือนมีนาคมปี 2569 หรือตามที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.กำหนดทั้งนี้ครม.มีมติทำหนังสือกราบเรียนประธานรัฐสภาเพื่อแถลงนโยบายรัฐบาลในช่วงวันที่ 28 ถึง 30 กันยายนนี้ค่ะ ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN